ยม เยี่ยม เยี่ยม
น่ารักจังเลยอ่ะ โอ้ยน่ารักที่สุดเลย
Action 2 นิ้ว
ยโสไหมพรุ่งนี้น่ะ
อร่อย แต่ว่า
ล่างเลยเด้อนี่เด้อ
เอาแล้วมาแกงลูกแกงเบิร์ดกินอะไร
ทายแม่นำบ่ลูก
พยาบาลเนี่ย
ไทยเก็บไว้เพิ่นว่า
ทายไปพยาบาลบ้างเนี่ย
นี่เนี่ยนี่
ไปไหน
เพิ่นเลยอีกทุ่มอ่ะ
6 ทุ่ม
เขามือเศร้าพร้อม
เด็กยกมายกมานะ
ยาจับ
ยกมาสักสองสามอันเอาจานมาใส่เนี่ยน่ะเออพ่อ
เอามาค่อยพี่พ่อหรอบ่
ซ้อมมาซ้อมยังยำนี่
ขึ้นมาดิเหรอ
กระเป๋า
นะ
ชื่อพ่อให้พ่อมึงใหม่นี่เด้อ กระสิบ
โอ้เลยแยกกระ
เพิ่นต่อยเลยนี่
หาก็พยายตัวพยายตัว มาลอยกระเป๋าสะพายไปทำงานกรีดยาง
นี่ก็หา
ขอต้องการแค่ซิป กระเป๋าสะพายไปกรีดยางเราเนี่ยอยากได้ซิป ไปมากเอาซิป
ไปมากเอาซิป
แม่
แต่ไม่เอากระเป๋า
ก็คือเอาไปทั้งหมดนั่นแหละ
แต่ว่าเอาแค่ซิป
ใช่อยากได้ซิป
ได้คนสองจบ
ของอยู่ในกระเป๋านั่นน่ะเอากองไป
เฮ้ยโยแมน อาบน้ำแล้วบ่ อาบแล้วก็อาบสั่น
ไม่ได้เมื่อไหร่ตั้งแต่
รูปถ่ายเฮาจะเห็นในวิดีโอถ่ายเฮาเนี่ย เอามาถือ
เดี๋ยว
เรียนมาทุกคนเอาไปจะเปิดเบิ่งเนี่ย
ไปฝากขึ้นไปนั่ง ลูกกันลูก ไปฝากมาพี่ลูกมา
หอยแมงผู้
เกิดอะไรเงี้ยต่อย
มานั่งกับพ่อมานั่งกับพ่อมีมาลูกมา
เอ้ามาแหลกมือกันเวิง
มันจะกัด
หน้ากันยังหวะ
สมโบไปใส่เออไม่กิน
แกะ
โอ้
กับหมูดอก
พอมาถ่ายวิดีโอเขาก็จะเห็นในเจ้าสองกระเป๋า
โอ้ มาดาม
ชมพู่
โอ้มา
เอาแหลกกัน
โอ้มากินเด้อโอ้
เอาบีเด้อ
โอ้บังบังบัง
เบิ่งแน่นี่ไปเรียนหนังสือเลยน่ะ
โอ้กล่องมันอยู่นี่
มาแล้วบ้านพามาดีเนี่ย
เอาเนี่ยไปเลยเดี๋ยวจะเอามันยึดแล้วแต่
เอาเพลงพีท หนูก็ให้ พี่นี่เปิดให้สิ
หาพ่อเบิร์ดแล้วลูกให้พ่อเบิร์ดทำให้ไป
ป้าเยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
น่ารักจังเลยอ่ะ โอ้ยน่ารักที่สุดเลย
เอาถ้วยมาให้สัก
Action สองนิ้ว
น่ารักจริงเลย
ขึ้นมา
หาหนูเนี่ย
เอา
แม่ได้น้ำจิ้ม
เยี่ยม
ใจเบิ่งยายลงเบิ่งก่อนเบิ่งงามบ่
เอาอีหยังก็มันก็คือสิเห็นเนาะ
เอา กล่องเขาดีเนาะ
ดื้อ
ยายลงอยู่ไส
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอาก็มันโมเมนต์อันนี้เนาะ
เรียบหนูไว้เบิ่ง
โอ้โหโหลนไหม
มานี่มานี่
โหลดมองไงวะ
เอาเปลี่ยนลูกเรียกแม่นเหรอ
ก็เป็นไก่หอย แครง
มามามา นั่งลง
มา
พอแล้วบ่
นั่น
จะเอาอะไรเอา
พอห้ำกำลังเริ่มสิกินตายพอห้ำก่อน
กำลังเริ่มกิน
เอาเพลงผีหน้า
ซื้อก่อนเลย เพลงมันซื้อก่อน
เพลงหยังน้ำตา น้ำตา
เดี๋ยวพิมพ์ให้
ตอนแรกอีก
ว่าผีแน่นะจ๊ะ
ฮะ
ไงนอน
เออรอเดี๋ยวกล่องขี่ตัวอีนี่เลย
เน็กโอ้จะว่าเบิ่งในหลูเฟซไป
นี่ไงนี่ไงจิ้มตรงนี้น้ำตาเนี่ย
เขาสิว่าโอ้บกม่วง ต่อยหัวอยู่เนาะ
เวลาสวยแล้ว
เป็นหยัง
เอ็งตกใจ
เฟก